สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจกันนะครับ จากข้อมูลศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ พูดถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือ ซี วี ดี ว่าเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหัวใจหรือหลอดเลือด ซึ่งก็มีหลายอย่างได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตัน โรคภาวะหลอดเลือดดำอุดกั้น และภาวะหลอดเลือดอุดตันในปอด ปัจจัยเสี่ยงหลักที่สำคัญของโรคหัวใจและก็หลอดเลือด เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่ถูกต้อง อันได้แก่การรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัด หรืออาหารที่มีไขมันสูง การไม่ออกกำลังกาย การสูบบุหรี่ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวก็จะนำไปสู่ภาวะความดันเลือดสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ระดับไขมันในเลือดสูง ภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วน และก็เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ในที่สุดนะครับ ข้อมูลจากสสสบอกว่าสถิติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนไทยเราเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทุกสาเหตุรวมกัน ในอนาคตโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ที่มีอัตราผู้ป่วยและเสียชีวิตสูงสุด สอง อันดับแรกได้แก่โรคเบาหวาน รองลงมาก็โรคหลอดเลือดสมองและก็หัวใจ ข้อมูลสสส สอดคล้องกับข้อมูลจากประสบการณ์ตรง ในการออกพื้นที่บันทึกผู้ที่มีโอกาสมากินสมุนไพรคาวตองของผมตามภาพนี้นะครับ แต่ในบันทึกของผมโรคหลอดเลือดหัวใจพบเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย ข้อมูลสถิติของโรคหลอดเลือดหัวใจที่เพิ่มมากมายทุกภูมิภาคในโลก แสดงว่าการรักษามีปัญหา วันนี้มาลองฟังเรื่องประสบการณ์จริง ของคาวตองที่ผมพัฒนามากับโรคหลอดเลือดหัวใจสักเคสหนึ่ง แม่แก้วอายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่จังหวัดชัยภูมิ ป่วยเป็นหลายโรคมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือมีความดันต่ำ มีอาการหน้ามืดบ่อยๆ เหนื่อย กินอะไรไม่ได้เลย มีเส้นเลือดอุดตันที่ขา ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าถ้ารักษาสลายการอุดตันไม่ได้ก็ต้องตัดขาทิ้งแม่แก้วมีอาการทรมานมากคือปวดไปหมดทั้งร่างกายเลยเดินก็ไม่ได้ กระดูกทั้งหมดของร่างกาย มันเหมือนได้หลุดออกจากกันแล้วขาบวมจนมองไม่เห็นตาตุ่มของตัวเอง คือมันพองขึ้นมาเฉยๆ พอได้กินคาวตองนานสักสองสัปดาห์ก็มีอาการกระทุ้งคือมีอาการปวดที่ข้อปวดหัวเข่าปวดจนลุกไม่ขึ้น ซึ่งเป็นอยู่แปดวันหลังจากนั้น ก็ลุกขึ้นเดินได้เลย ไมเกรนก็ดีขึ้นไม่ค่อยปวดหัวแล้วความดันต่ำก็ดีขึ้นไขมันอุดตันที่ขาก็ดีขึ้นกลับไปพบหมอหมอบอกว่าไม่ต้องตัดขาแล้วตอนนี้ยืนนานๆก็ได้แล้วเดินได้ดีขึ้นมากๆการป่วยที่ดีขึ้นเรื่อยๆนี้ใช้เวลากินคาวตองไม่ถึงเดือนเลย ซึ่งในกรณีของแม่แก้ว ผมมีชื่อที่อยู่ของท่านครบ ตอนป่วยอายุห้าสิบห้าปี หากไม่ได้กินคาวตองที่ผมพัฒนามานี้เข้าใจว่าโอกาสจะถูกตัดขา กลายเป็นคนพิการก็มีสูง เนื่องจากโรคหลอดเลือดอุดตันเป็นโรคที่มีสถิติสูงอันดับสองของประเทศไทย หมายถึงเป็นโรคที่มีปัญหารักษายากหรือไม่หาย การจะอธิบายการหายของแม่แก้วก็คงไม่มีทฤษฎีไหนจะอธิบายได้ดีเท่าทฤษฎีของสเต็มเซลล์ซึ่งเป็นหน่วยฟื้นฟูซ่อมแซมของร่างกายโรคหลอดเลือดอุดตันก็คือโรคเสื่อมอย่างหนึ่งคาวตองที่ผลิตขึ้นมามีสารเบต้ากลูแคน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถปลดปล่อยสเต็มเซลล์ออกจากไขกระดูกให้ออกมาสู่กระแสเลือดได้มากขึ้น ก็จึงมีโอกาสไปฟื้นฟูเส้นเลือดที่เสื่อมอวัยวะต่างๆที่เสื่อมให้กลับมาเป็นปกติได้ ดังที่เราเห็นจากกรณีของแม่แก้วที่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนในภาพนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เส้นเลือดขอดดีขึ้นในเวลาเพียง ยี่สิบเก้า วันหลังจากที่กินคาวตอง คือเริ่มกินตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้เวลา ยี่สิบเก้า วัน เส้นเลือดขอดดีขึ้น พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.